หนูรู้หรือเปล่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะพี่เอลิกพี่มิวสิกเราเปลี่ยนทุกอย่างได้ดีที่สุดถ้าจะเปลี่ยนอีกเปลี่ยนบ้าน
ไง
เป็นไงเป็นไง เนี่ยกองให้สักหน่อยไก่โอ้โห
แล้วไก่ให้ลูกอ่ะ
เขาบอกว่าข้าวมันต้องจองไก่ต้องจองนะทุกคน เอาแล้ว เอาแล้ว ทำอะไรครับ เล่นอะไรอยู่ครับ Name card เหรอลูก กำลังเล่นนามบัตรอยู่ครับไม่ผมยังเฟี้ยวเหมือนเดิมเลยนะครับ
เอาออกเลยอันไหนที่เล่นแล้วมันอันตรายเอาออกให้หมด
จุงยุ้ย แน่จุงยุ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อยากให้อามาโอ้
โอ้โห ไม่ต้องนะ
อุ้ยกล้องถ่ายอยู่นะ
นี่กล้องถ่ายอยู่นะ
โอเค
อ่ะยิ้มหวานหรือยังลูก
ไม่ยอมบอกก่อนนะ ว้าโอ้เสีย
เดี๋ยวนะน้องกรลูกหนูช่วยอธิบายความเปลี่ยนแปลงในบ้านเราหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวนะ นี่เราเปลี่ยนคอกใหม่เหรอเนี่ยโอ้เราเชื่อมเอาของเล่นมาไว้ตรงฝั่งนี้ด้วยเหรอ ว้าวแล้วฝั่งนี้ก็คือเป็นเปิดโล่งอย่างนี้เหรอ โอ้ หนูรู้หรือเปล่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะพี่เอลิกพี่มิวสิก หนูชอบไหมเนี่ยลูก
ปัญหามันคือว่าลูกเราอะสูงกว่าเกณฑ์ของเด็กมีนทั่วไปอย่างนี้แล้วกันแล้วก็ข้อเก่าอะเขาแบบพุ่งออกมาเองได้ไม่ใช่ข้อไม่ดีแต่ลูกเราตัวสูงเร็วเกินไปทำให้เขาแบบว่าแค่เขย่งแล้วกระโดดกระโดดกระโดดอะก็คือหัวปักลงมานอกคอกเลยคราวนี้มันอันตรายเราก็เลยคิดว่าอันนี้เราเอาไว้แบบนอนเราก็เลยคิดว่าเราควรที่จะต้องสั่งคอกใหม่เป็นคอกที่แข็งแรงไม่เอนได้
คือเรียกว่า firm เลยแหละ
ใช่ คือแบบเป็นโครงอย่างนี้เลย แล้วก็สั่งสูงพิเศษด้วย อันนี้คือความสูงพิเศษนะคะมันคือแบรนด์เดียวกับของเล่นเราด้วย
ก็คือ Red Star Kit
ใช่
บอกว่าก็ Red Star Kit
ใช่ แบบเดียวกันหมดเลย
ว้าว
แล้วก็เลยเอาเนี่ยมาให้เขาเล่นแล้วกันนะแล้วเผื่อเดินตรงนี้ได้ด้วย ก็ถ้าบ้านที่แบบเป็นบ้านหลังเดียว มีพื้นที่บริเวณเยอะ คิดว่าเยี่ยมเลยนะ
ข้อดีของมันคือสามารถจะ custom ได้ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ ไอเพิ่มประตูมาให้ด้วย ประตูเนี่ยดีตรงที่ว่าคือพอข้อมันสูงมาก ถ้าสมมุติว่าบ้านไหนที่คุณแม่แบบตัวจิ๋วแบบ160
ตัวเล็ก
160กว่าก็อาจจะถ้าไม่สะดวกอย่างของไออย่างเงี้ย อันนี้ก็คือพอดียังได้อยู่
อีกอย่างที่แปลกไปเปลี่ยนไปที่เราเจอก็คือว่ามัน firm มากคือมันจะดีต่อการที่เด็กๆหัดเดินนะ
อันนี้เดินได้ดีกว่าพูดตรงๆเพราะว่ามันก็เหมือนพื้นดินอะมันแบบมันแข็งมันเหมือนพื้นพรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะผิดกับอันนั้นมันจะนุ่มใช่ไหมล้มไม่เจ็บแต่ว่าเวลาเดินมันเท้ามันจะอย่างเงี้ย
มันแน่น ข้อเขาจะแบบ
มันเหมือนเราเดินบนที่นิ่มๆมันก็จะทรงตัวยากข้อดีข้อเสียต่างกันอันนี้ก็คือปลอดภัยแน่นอนสบายใจ
แล้วจะบอกว่าเราเปลี่ยนทุกอย่างได้ดีที่สุดถ้าจะเปลี่ยนอีกเปลี่ยนบ้าน
เห็นด้วย
อะไรเหรอ
มิวสิกเห็นด้วย
ทุกคนครับวันนี้เป็นวันเกิดของเด็กๆแล้วก็ผมกับน้องกรณ์ก็พาเด็กๆมาทำบุญที่วัดญาณเวศกวันนะครับตรงพุทธมณฑลสาย 4ซึ่งเป็นวัดที่หลายๆคนก็ศรัทธาแล้วก็ที่บ้านของน้องกรเองก็ศรัทธามากตั้งใจว่าจะพาเด็กๆมาถวายเพลแล้วก็ถวายสังฆทานรับพรวันเกิดขวบปีแรกนะครับแต่ข้างในเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกในการถ่ายเท่าไหร่เพราะว่าเป็นช่วงเวลาทำพิธีเนาะ
นี่หวานไหนนะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ พี่ลิกคือ รักก็ก่อนนะ เคยไหมเจ้าเด็กกำยุยเอ้ยนี่
จะจับกล้องอยู่แล้วนะ
แต่ม่าว่าม่าได้กินไข่เจียว
ใช่ไงทำมา
นี่กินข้าวก่อนนะครับลูก
เราไปปล่อยปลาปล่อยตะภาพกัน
Good boy ไงพี่สิ ฮัลโหลโอ้ว้าวจับกล้องหน่อยนะ ชอบเซลฟี่จริงๆเลยนะเราเนี่ยเก่งมากเลยนะ
แบงค์ใหม่มีแล้วแบงค์
ที่ทำบุญที่แรกเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว เน่มีเด็กๆกำลังดีใจหนึ่งคน เน่ แล้วนี่ก็ดีใจไม่ต่างกัน เน่ถวายเพลไปเรียบร้อยแล้วนะครับที่วัดยานเวศกวันแล้วก็สักแป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการไปปล่อยตะภาพซึ่งตะภาพนี้จะพิเศษนิดนึงตรงที่ว่าเป็นตะภาพที่เรียกว่าเป็นตะภาพหน้าเขียงพูดง่ายๆคือว่าตะภาพตัวนี้เนี่ยถูกซื้อโดยภัตตาคารไปเรียบร้อยแล้วแต่เราเนี่ยไปขอแบบขอซื้อต่อมาเป็นการต่อชีวิตให้กับเขานะครับเป็นความเชื่อทางจีนนะว่าแบบการปล่อยตะภาพช่วยเรื่องแบบสุขภาพอายุยืนอะไรเงี้ยนะถือว่าช่วยเรื่องสุขภาพให้กับเด็กๆนะครับวันเกิดปีนี้นี่อิ่มบุญแน่นอนอิ่มไม่อิ่มดูนี่
ได้ซองแดงจากหนู
ทำยังไงสวัสดีครับขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาจุ๊บก่อนรักกันก่อนรักกันรักกัน โอ้ โหดีใจดีใจดีใจ
โอ้โห
โอ้ โหโอ้โหโอ้โหนี่ของใคร ทำไงก่อนขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับรักกันก่อนรักกันรักกันทำไงรักกัน แข็งแรงแข็งแรงโตไวๆนะครับคนเก่ง
ดีใจใหญ่อ้าวดีใจใหญ่โอ้ดีใจดีใจดีใจ
ลูกก่อน
โอ้โห ฝากมาม่าขอฝาก
โอ้สนุกจริงๆมาเดี๋ยวขอ
นั่นให้มาทำเป้
นะ นี
ง่วงเลย่ง่วงเลยง่วงเลย
เฮ้ยอ้าวเดี๋ยว หนูเป็นลูกเหมือนกันเหรอ
ครับไหนอ่างอังใช่ไหมต้องเก็บไว้ให้ก่อนเพราะเด็กยังไม่มีวุฒิภาวะ
ไม่รู้แล้วแต่หมายถึงว่าตะกี้ลูบหัวใครครับ
อ้าวตัวเองได้ไงเพื่อเป็นสิริมงคล
นี่คือ
เค้กวันเกิดลูกลิลิกชอบมากอะไอดีใจ
รู้ได้ไงว่าลิลิกชอบมาก
เมื่อกี้เขาแบบอิเขาก็ตบมือเรียกเรียกอย่างเงี้ยไล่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 อย่างเงี้ยเอาขาดีตัวแบบเด้งเด้งเด้งอย่างเงี้ย เอาน้องมาปะเอามาอยู่นี่ไง
นี่ไง
เยอะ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 
โอ้ สุดยอดแล้ว
เมินเมินเมิน
นั่นเนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นี่มันคือสุดยอดความเครียดที่เชื่อว่าพ่อแม่หลายๆคนที่ใช้คาร์ซีทในรถน่าจะเป็นแล้วก็เคยเจอกันมานะทุกคนนั่นก็คือเหตุการณ์ที่แบบเด็กๆกรี๊ดในคาร์ซีทแบบไม่หยุดยั้งเมื่อตะกี้คือรถติดมากเราใช้เวลาบนรถประมาณเกือบ2 ชั่วโมงแล้วมันแย่สุดๆแต่อย่างน้อยก็มาถึงแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ภัตตาคารกัวนาครับ ร้านนี้ที่เขาทีเด็ดคืออะไรครับ
ข้าวมันไก่ค่ะไอไม่เคยมากินร้านนี้เหมือนกันนะเดี๋ยวไก่ให้ลูกก่อน
โอ้โหนี่คือไก่โอ้โห
เดี๋ยวไก่ให้ลูกก่อนเอาสะโพก
ว้าว
เนาะ
ใส่น้ำจิ้มหนักๆคำโตๆทุกคน ที่นี่เขาบอกว่าข้าวมันต้องจองไก่ต้องจองนะทุกคน ไม่ธรรมดาถือว่ายังโชคดีฝ่ารถติดฝ่าฝนมาเพื่อได้เจอกับสิ่งนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วโอเคแนะนำครับแนะนำพอจริงๆนี่คือเรากำลัง ดู reaction ของ
เปิดตัวนี้เพลงใหม่ที่จะปล่อยออกมา
ไปมาแป๊บเดียวเองอะไร ไปตบซับมา
อาเซีย
ไปตบซับมาแล้วเสียน้อย
ไปหากงเร็ว
ไป
ไปแรกไปแรกให้กงอุ้มเหรอ ไปเร็ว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  ว้าว ไปเร็วไปได้ท้องเลย
มา
ไปเดินเล่นหน่อยไป
นะ
ไปเดิน
ไปเดินแล้วมาเลยมาไง
เป็นไงเป็นไง กองให้สักหน่อย
โชว์ได้จำนำไม่ได้
โอ้
โชว์ได้
เนี่ยโอ้
เสียเสียเสีย
โอ้ดีใจโอ้โหดีใจมาก
โอ้
ช่วย สรุปอะไรกันแน่
เป็นเด็กดีโตไวๆแข็งแรงแข็งแรงกินข้าวเยอะๆนะลูก แข็งแรงแข็งแรงโตไวๆกินข้าวเยอะๆรู้ไหมครับ โอเค
นี่ก็คือ Music and Lyrics Cake นะครับ ว้าว
อีจะเอา โอ้จุ
เอามาร้องเพลงพร้อมกัน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you แรงนะลูกนะ
Happy birthday
นี่คนที่คลั่งคืนนี้ คนที่คลั่งคือคนนี้ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ไป
โอเค you ready?
ไปเลย
ว้าวลุย
ว้าว
ว้าว
เอาแล้ว เอาแล้ว
อร่อยไหมคะไม่อุ้มไม่อุ้ม มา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 
เอาเลยลูก เอาเลย
งาม
ลองดูลูกลองดูลองดูกินได้ลูกกินได้ กินได้
ว้าว
อร่อยไหม
อ้ำเลยอ้ำเลยอ้ำ
เห็นไหม
อ้ำเลยอ้ำเลย
ไม่เอาขยันมือ
พี่ลิ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ขยันมือ
อร่อยไหมล่ะ
ขอด้วยเหรอมาขอด้วยอร่อยไหมลูกเยี่ยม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 เลยใช่ ว้าว
อ่ะแค่พอสนุกอ่ะพอ
ป่ะป่ะป่ะ
นั่นแหละจะมาโขกปาก
สนุกใหญ่แล้วนะ ต้องจับเปลี่ยนเสื้อผ้ากันหมดเลย
ห้างเปิด เราเข้าไปไอ้เนี่ย